สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็จะมาแชร์นะครับวิธีการกู้คืนบัญชี Gmail โดนแฮ็กนะครับทุกคน ซึ่งก็เป็นการแชร์นะครับเป็นการเล่าประสบการณ์นะครับ ซึ่งบอกเลยว่าเครียดมากนะครับทุกคนกว่าจะสามารถที่จะกู้คืนบัญชีได้นะครับทุกคนก็เสร็จภายใน หก วันนะครับทุกคน ก็เมื่อเขาแฮ็กแล้วนะครับ เขาก็จะเข้าไปเปลี่ยนรหัสผ่านนะครับ เปลี่ยนเบอร์โทร เปลี่ยนทุกอย่างนะครับ ซึ่งทำให้เรานะครับไม่สามารถที่จะเข้าบัญชี Google ได้ ซึ่งก็เป็นผลให้ทั้ง Gmail Google Drive และก็ช่อง YouTube นะครับ ถ้าเกิดว่าใครมีช่อง YouTube นะครับ ก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปจัดการได้นะครับ ซึ่งก็จะมาแชร์นะครับ วิธีการนะครับกู้คืนบัญชี Gmail นะครับของผมนะครับ ผมโดนแฮ็กได้อย่างไรนะครับ ก็เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กันยา สองห้าหกแปด นะครับ เวลาประมาณ สิบโมงเช้านะครับทุกคน ผมก็ได้ทำการค้นหานะโปรแกรมนะครับบน Google นะครับ ผ่านเว็บไซต์นะครับ ผมได้ทำการค้นหานะครับโปรแกรมนะครับโปรแกรมหนึ่งนะครับผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับ แล้วก็ผมก็ผมก็ต้องการที่จะดาวน์โหลดนะครับ เพื่อมาติดตั้งในเครื่องคอมพิวเตอร์ของผมนะครับ เมื่อคลิกเข้าไปถึงตัวโปรแกรมนะครับ ถึงขั้นตอนโหลดเนี่ย เขาก็จะให้เรากรอกอีเมลนะครับ เพื่อที่จะส่งลิงก์ให้เราโหลดนะครับ ผ่านบัญชี Gmail นะครับ ซึ่งผมก็เดาว่านี่นะครับก็จะเป็นช่องทางนะครับให้กับเหล่าแฮกเกอร์นะครับได้อะไรครับได้เข้าสู่กระบวนการแฮกข้อมูลหรือว่าล้วงรหัสผ่านของเรานะครับ ถึงแม้ว่าเราจะทำการเพียงแค่บอกชื่อบัญชี Gmail ซึ่งผมก็ไม่ได้ใส่รหัสผ่าน Gmail นั้นนะครับ ก็เพียงแค่เขาส่งลิงก์ให้เราโหลดนะครับผ่านบัญชี Gmail นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ให้ผมนะครับดาวน์โหลดโปรแกรมนี้นะครับผ่านบัญชี Gmail นะครับผมก็คลิกลิงก์นะครับ ซึ่งก็น่าจะอยู่ขั้นตอนที่ของการคลิกลิงก์นะครับ เพื่อดาวน์โหลดโปรแกรมนี้นะครับ หลังจากนั้นผมก็ทำการดาวน์โหลดนะครับโปรแกรมตามลิงก์นะครับที่ส่งมาในบัญชี Gmail นะครับ หลังจากนั้นก็ติดตั้งในเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ ผมก็ลองเข้าใช้งานโปรแกรมดังกล่าวนะครับ ปรากฏว่าสามารถใช้งานโปรแกรมนะครับได้เป็นปกตินะครับ โดยเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ผมติดตั้งโปรแกรมนี้เนี่ยก็ไม่มีอาการผิดสังเกตนะครับ ซึ่งทำงานปกตินะครับ แล้วผมรู้ตัวได้อย่างไรนะครับว่าโดนแฮ็กนะครับ วันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เวลาประมาณ สามทุ่มนะครับ ก่อนที่ผมจะเข้านอนนะครับ ปรากฏว่ามีข้อความแจ้งเตือนนะครับ ผ่านโทรศัพท์มือถือนะครับ ที่ผมใช้เป็นประจำนะครับ นั่นก็คือโทรศัพท์ iPhone นะครับ แจ้งเตือนผ่านศูนย์การแจ้งเตือนนะครับทุกคน ว่ามีคนเปลี่ยนแปลงข้อมูลบัญชี Gmail ของคุณนะครับ ซึ่งก็หมายความว่ารหัสผ่านของผมนะครับได้ถูกเปลี่ยนแปลงไปแล้วนะครับทุกคน ผมทำได้แค่นั้นครับ ได้แต่มองข้อความนะครับ ได้แต่ดูข้อความแจ้งเตือนนะครับ ผ่านศูนย์การควบคุมนะครับของโทรศัพท์ของผมนะครับ และก็มีการแจ้งเตือนอีกว่าได้ล็อกเอาท์นะครับจากทุกบัญชีนะครับที่ผมเคยลงชื่อเข้าใช้ระบบนั้นนะครับ นี่นะครับจุดเริ่มต้นนะครับ ก็จะเริ่มต้นจากตรงนี้นะว่ามีคนพยายามอะไรครับ เปลี่ยนแปลงนะครับ ซึ่งเขาก็ได้เปลี่ยนแปลงข้อมูล ซึ่งเขาก็ได้รหัสผ่านไปแล้วนะแล้วก็เขาก็ได้เปลี่ยนแปลงข้อมูลนะครับ แล้วก็เขาก็ล็อกเอาท์นะครับ ออกจากทุกบัญชีที่เราใช้นะครับทุกคน ซึ่งหลังโดนแฮ็กนะครับ ผมทำอะไรต่อนะครับ ผมก็เข้าสู่ระบบด้วยบัญชี Gmail เดิม รหัสผ่านเดิม แต่ปรากฏว่าเมื่อผมเข้าสู่ระบบนะครับ ก็จะมีการแจ้งเตือนนะครับ ว่ารหัสผ่านของคุณได้มีการเปลี่ยนแปลงไปแล้ว เมื่อกี่นาทีกี่ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ ซึ่งผมก็ลองอยู่หลายครั้งนะครับ ก็จะมีการแจ้งเตือนลักษณะเดียวนะครับว่ารหัสผ่านของคุณได้มีการเปลี่ยนแปลงข้อมูลแล้วนะครับ ซึ่งผมก็ลองวิธีอื่นนะครับ ทุกวิธีทุกอุปกรณ์นะครับ ที่ผมเคยลงชื่อเข้าใช้นะก่อนหน้านี้นะครับ ซึ่งก็ปรากฏว่าเข้าไม่ได้นะครับ เพราะว่าเขาได้ทำการเปลี่ยนรหัสผ่านสร้างรหัสสำรองสำหรับการยืนยันแบบสองขั้นตอนนะครับคำถามลับสำหรับการกู้คืน เปลี่ยนอีเมลสำหรับการกู้คืน มีการนำ passkey ออกจากบัญชี แล้วก็เพิ่ม passkey ใหม่ แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงโทรศัพท์สำหรับการกู้คืนนะครับ แล้วก็มีการเพิ่มแอป Authent นะครับ เป็นขั้นตอนการลงชื่อเข้าใช้นะ แล้วก็มีการเปลี่ยนอีเมลสำหรับการติดต่อ นี่คือสาเหตุที่เราไม่สามารถที่จะเข้าใช้เข้าสู่บัญชีของเราได้นะ เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยเขาได้มีการเปลี่ยนแปลงแล้วนะครับทุกคน นั่นก็หมายความว่า รหัสของเราก็โดนแฮ็กเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็หลังจากนั้นนะก็ตั้งสตินะครับทุกคนก็นั่งทบทวนนะครับลองคิดดูว่าบัญชี Gmail นะครับ ลงชื่อเข้าใช้กับแอปอะไรบ้างนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับผมเข้า Facebook นะครับแล้วก็ ไปเปลี่ยนรหัสผ่านนะครับ แล้วก็ลองตรวจสอบนะครับแอปธนาคารนะครับ ทุกธนาคารนะครับที่คุณมีว่า มีอะไรที่เชื่อมต่อหรือว่าเชื่อมโยงกับบัญชี Gmail นี้ไหมนะครับ ถ้ามีก็พยายามลบออกนะครับทุกคน เพราะว่าทุกครั้งที่เรามีการทำธุรกรรมทางการเงินเนี่ยก็จะมีการแจ้งเตือนนะครับไปยัง Gmail หรือว่าบัญชีอีเมลนี้นะครับทุกคนซึ่งก็ให้เราเปลี่ยนแปลงรหัสผ่านนะครับหรือว่าข้อมูล นะครับที่เกี่ยวข้องกับบัญชี Gmail ที่โดนแฮ็กนะครับคืนนั้นนะครับผมก็นอนไม่หลับทั้งคืนนะครับเพราะว่าพยายามคิดนะครับที่จะหา วิธีการนะครับที่จะกู้คืนบัญชีนะครับใน YouTube นะครับบัญชี Gmail นะครับทุกคนก็เช้าวันต่อมาผมก็ค้นหาข้อมูลนะครับใน youtube นะครับเกี่ยวกับการกู้คืนบัญชี Gmail นะครับที่โดนแฮ็กนะครับซึ่ง ผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับหลายๆช่องนะครับที่ได้ให้แนวทางนะครับในการที่จะ กู้คืนบัญชีนะครับให้กับผมนะครับ ซึ่งก็หลังจากที่ศึกษาข้อมูลนะครับค้นหาคลิป youtube นะครับที่เกี่ยวข้องกับการแฮ็กนะครับการกู้คืนบัญชี Gmail นะครับผมก็สรุปสิ่งที่เราต้องทำนะครับหลังจากที่ บัญชี Gmail ของเราโดนแฮ็กนะครับก็ให้เราสมัครบัญชี Gmail ใหม่นะครับสำหรับการกู้คืนนะครับบัญชีใหม่รหัสผ่านใหม่ไปเลยนะครับทุกคน แล้วก็หลังจากนั้นครับ เราจะต้องติดต่อนะครับไปยังทีม youtube นะครับทุกคน ซึ่งผมก็บอกเลยนะครับว่า ไม่เคย ใช้งาน X นะครับหรือว่า Twitter นะครับซึ่งผมก็ สมัครเข้าใช้งานนะครับ X นะครับ ทั้งมือถือของผมเองนะแล้วก็ พี ซี นะครับโดยใช้ บัญชี Gmail ใหม่นะครับที่เพิ่งสมัครขึ้นมานะครับ ก็ลงชื่อเข้าใช้ X นะครับ เพื่อที่จะคุยนะครับกับทีม youtube นะครับทุกคนวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสองศูนย์เก้า นะครับผมก็ได้โพสต์ข้อความแรกนะครับไปหาทีม youtube นะครับทุกคนก็ผมก็เขียนโพสต์นะครับเป็นภาษาอังกฤษนะครับก็ประมาณว่าช่วยผมด้วยบัญชีของผมโดนแฮ็กนะครับซึ่งเขาก็ได้เปลี่ยนแปลงรหัสผ่านนะครับแล้วก็สร้างรหัสผ่านใหม่นะครับแล้วก็ ผมก็ไม่สามารถที่จะกู้คืนบัญชี Gmail ของผมได้นะครับแล้วก็แอดไปที่ทีม youtube นะครับข้อสำคัญก็คือว่าเราต้องคลิกเลือกนะครับทีม youtube นะครับที่มี เครื่องหมายถูกนะสีเหลืองนะครับทุกคน แล้วก็เราต้องระบุด้วยว่าคนที่สามารถตอบกลับข้อความของเราก็ต้องเป็นอะไรครับ เฉพาะทีม YouTube นะครับที่เราระบุเท่านั้นนะครับที่จะสามารถโต้ตอบกับเราได้นะครับนะเพราะฉะนั้นทีมนี้นะครับสามารถที่จะโต้ตอบกับเราได้นะครับ เราก็คลิกเลือกนะครับ ดังรูปนะทุกคนก็ only account you mention ก็คนที่สามารถตอบ message ของเราได้ ตอบข้อความของเราได้ก็จะเป็นทีม YouTube เท่านั้นนะครับ ก็หลังจากนั้นนะครับ สิบสองนาฬิกาห้าสิบนาทีก็เกือบชั่วโมงนะครับ ทางทีม YouTube นะครับก็ได้ส่งข้อความตอบกลับมานะครับ ส่งลิงก์สำหรับกู้คืนนะครับ ซึ่งก็จะเป็นลิงก์สำหรับการกู้คืนนะบัญชี Gmail ของเรานะ ผมก็ลองกู้คืนนะครับด้วยวิธีต่างๆนะครับ ซึ่งแน่นอนแล้วครับ เขาเปลี่ยนข้อมูลของเราไปทั้งหมดนะครับ ทำให้เราไม่สามารถที่จะกู้คืนนะครับด้วยวิธีการต่างๆได้นะครับ ถึงแม้ว่าเราจะลองวิธีอื่นนะ เพราะว่าเขาเปลี่ยนข้อมูลของเราไปทั้งหมดแล้วนะครับ วันต่อมานะครับ ผมก็ได้เข้าไปกู้คืนนะครับ แล้วก็ตอบข้อความนะครับกลับไปยังทีม YouTube นะว่าผมได้ลองกู้คืนนะครับตามลิงก์ที่ได้ส่งมานะครับ แต่ปรากฏว่าไม่สำเร็จนะครับอ่าหลังจากนั้นผมก็รอการตอบกลับนะครับจากทีม YouTube นะครับ แล้วทีม YouTube นะครับก็ตอบกลับมานะครับ ในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เวลา สี่นาฬิกาหกนาทีนะครับ ตอนเช้าเลยนะครับทุกคน ก็ผมก็ไม่รอช้านะครับ ก็รีบอ่านข้อความนะครับ ก็ได้ใจความประมาณว่าเราได้ส่งเรื่องนะครับให้ทีมช่วยกู้คืนแล้วนะครับ และก็ให้เราติดตามนะครับทีม YouTube นะครับ แล้วก็ให้ลบ Gmail และก็รหัสช่อง YouTube นะครับ ซึ่งในโพสต์ของผมเนี่ย ผมได้ระบุบัญชี Gmail นะครับที่โดนแฮ็กพร้อมกับรหัสช่อง YouTube นะครับให้กลับไปด้วยนะครับอ่าซึ่งเขาก็แนะนำว่าอะไรครับให้เราลบ Gmail ที่โดนแฮ็กนะครับ แล้วก็รหัสช่อง YouTube นะที่ผมให้เขาไปนะว่าให้ลบนะครับ ผมก็ได้ทำการลบนะครับ แล้วก็ ห้านาฬิกาสี่นาทีนะครับ ผมก็ได้ตอบกลับไปนะครับว่าผมได้ติดตามนะครับทีม YouTube นะครับ แล้วก็ได้ delete อีเมลนะครับที่โดนแฮ็ก แล้วก็รหัสช่อง YouTube นะครับทำตามคำแนะนำของเขานะ ผมก็ลบนะครับเรียบร้อยนะครับ แล้วก็บ่ายสามโมงยี่สิบเก้านาทีนะครับ ทีม YouTube ก็ ส่งข้อความสนทนานะครับเป็นการส่วนตัวนะครับกลับมาหาผมนะครับ หลังจากนั้นผมก็ไปที่ Message นะครับ เพื่อไปดูว่าเขา ส่งข้อความส่วนตัวมาหาเราอะไรบ้างนะครับ เขาก็บอกว่าให้ส่งบัญชี Gmail นะสำหรับการติดต่อนะครับ ก็สี่โมงนะครับผมก็ส่งบัญชี Gmail ให้นะครับซึ่งเป็นบัญชีที่สมัครใหม่นะครับ มาอีกวันนะครับวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อย หกสิบแปด นะครับมีเมสเสจจากทีม youtube นะครับก็เขาบอกว่าเขาจะใช้บัญชี Gmail ใหม่นะครับสำหรับ กู้คืนนะครับทุกคนแล้วก็ ให้เรากรอกแบบฟอร์ม สำหรับการกู้คืนนะครับภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงนะครับ ซึ่งผมก็คลิกลิงก์นะครับเข้าไปนะครับก็จะปรากฏหน้าจอ รายงานการแฮ็กช่องที่น่าสงสัย ให้ทีมสนับสนุนทราบนะครับซึ่ง ก็มีข้อความว่าขณะนี้ คุณได้ลงชื่อเข้าใช้นะด้วยบัญชี Gmail ใหม่นะครับ หลังจากนั้นก็ให้คุณกรอกข้อมูลตามจริงนะครับ ตัวอย่างเช่นนะครับคุณคิดว่า คุณถูกแฮ็กเมื่อใดนะครับ เราก็ต้องระบุ วันที่นะครับที่เราโดนแฮ็กนะครับ ซึ่งเราต้องจำให้ได้นะครับมีชื่อมีนามสกุลนะครับมี อะไรหลายๆอย่างนะครับก็ เวลาตั้งสองวันนะครับก็มีเวลาให้เราได้ อะไรครับรวบรวมข้อมูลนะไปหาข้อมูลนะครับ มาเพื่อที่จะกรอกนะครับให้กับ ทางทีม youtube นะได้รับทราบนะเราต้อง ตอบตามความเป็นจริงนะครับเรารู้อะไร นะครับแล้วก็เราต้อง อะไรครับต้องมา list นะไทม์ไลน์นะในการที่จะ ว่าเราไปทำอะไรบ้างมีการดาวน์โหลดโปรแกรมอะไรอย่างไรนะครับ นะครับ เมื่อเรากรอกข้อมูลตามจริงเสร็จนะครับก็มีเยอะนะครับซึ่งผมก็ยกตัวอย่างประมาณนี้นะครับก็มีเวลาสองวันนะครับ ให้เราได้ ทำการ กรอกข้อมูลนะครับเราก็กรอกข้อมูลไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อเรากรอกข้อมูลครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ เราก็กดส่งนะครับ อ่าเราก็กดส่งนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เมื่อเรากดส่งแล้วนะครับก็ มี อีเมลนะครับกลับมาที่ G- Gmail ใหม่ของเรานะครับที่ กำลังที่สมัครนะครับแล้วก็ตอบกลับมาว่า คือเราได้รับข้อมูลนะครับที่ เราได้กรอกข้อมูลส่งให้เขานะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ทีมนะครับก็กำลังตรวจสอบคำขอของคุณอยู่นะครับ อ่าก็เริ่มมีความหวังนะครับ หลังจากนั้นครับวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบแปด นะครับ เวลา แปดนาฬิกาสี่สิบหก นาทีนะครับ ซึ่ง ทางทีม YouTube นะครับก็ส่งข้อมูลผลการตรวจสอบนะครับ หลังจากที่เราได้กรอกข้อมูลนะครับ เมื่อวานนะครับ เขาก็ตรวจสอบข้อมูลนะครับ แล้วก็ส่งอีเมลกลับมาหาเรานะครับ เขาก็ตอบว่าเราได้ตรวจสอบช่อง youtube นะครับของคุณ และก็ได้ยืนยันได้ว่า ช่องถูกแฮ็กนะเมื่อวันที่ตามที่เราระบุนะครับ มีผู้บุกรุกเข้าถึงบัญชี Google นะครับ แล้วก็ได้ทำการเปลี่ยนแปลงดังนี้นะครับ ตอนนี้นะครับบัญชีถูกปิดการใช้งานไปแล้วนะครับ ซึ่งทางทีมก็ได้ทำการปิดนะครับ ไม่สามารถที่จะให้บัญชีที่ถูกแฮ็กนะไปทำอะไรได้นะครับ เขาทำอะไรบ้างนะ ก็จะมีการ บอกไว้เลยนะครับ ผู้ร้ายเปลี่ยนรหัสผ่านนะครับ ได้ ผู้บุกรุกได้อัปเดตนะครับ นู่นนี่นั่นนะครับ เปลี่ยนแปลงข้อมูลทั้งหมดของเรานะครับ หลังจากนั้นนะครับตรงด้านล่างนะครับ ก็ เขาก็ ส่งขั้นตอนนะครับ เพื่อที่จะยืนยันว่า เราได้ทำทำตามขั้นตอนนะที่เขาแนะนำแล้วนะครับ เขาก็ให้เรากู้คืนอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราก็ทำตามนะครับ ก็ให้ไป ที่หน้าการกู้คืนนะครับ ซึ่งก็เหมือนเดิมครับ เราก็ กรอกรหัสผ่าน username password อะไรต่างๆของเรานะครับ แล้วก็ลองวิธีอื่น นะครับ อ่า หลายๆวิธีนะครับ ซึ่ง ก็แน่นอนอยู่แล้วครับว่ามันไม่สามารถที่จะ เข้าอีเมลของเราได้นะ เพราะว่าเขาลบทุกอย่างไปหมดแล้ว ก็เปลี่ยนแปลงข้อมูลไป ทุกอย่างแล้วนะครับ ให้เราลองพยายามกู้คืนนะครับ ด้วยวิธีอื่นนะครับ ทุกวิธีนะครับ จนกระทั่ง ได้หน้านี้นะครับ และก็ที่สำคัญนะครับ เราต้อง บันทึกหน้าจอด้วยนะ ให้เรา capture นะครับ การกู้คืนบัญชีของเรานะครับ ซึ่งคือทุกครั้งนะครับ ที่เรา ลองกู้คืนบัญชีนะครับ ระบุรหัสผ่านอะไรทุกอย่างนะ ก็จะไม่ขึ้นหน้าที่จะให้เรากรอกอีเมลเข้าไปนะครับ แต่ว่า พอเราลองทำตามแนะนำของเขานะ ในรอบนี้นะครับ ก็ปรากฏว่า มีการนะครับ เราต้องลองทุกวิธีนะครับ จนกระทั่งนะครับ ได้หน้าจอนี้นะนั่นก็คือ เราต้องกรอกอีเมลนะเพื่อที่จะ ให้เขาได้ ติดต่อกับเรานะครับ โดยตรงนะครับ เราก็ ระบุ Gmail นะครับ ที่เราสมัครใหม่เข้าไปนะครับ หลังจากนั้นก็ คลิกถัดไปนะครับ และก็จะเข้าสู่หน้าจอที่เขาแจ้งให้เราทราบว่า คุณได้ส่งคำขอเรียบร้อยแล้วนะครับ เราได้ส่งคำขอกู้คืน และก็บัญชี Gmail ใหม่นะครับ ที่เราได้สมัครนะครับ แล้วก็ได้ แล้วก็เขาจะส่งนะครับ การตอบกลับนะมาทางบัญชีใหม่ของเรานะครับทุกคน หลังจากนั้นนะครับ เก้านาฬิกายี่สิบสามนาทีนะครับ ผมก็ตอบกลับ อีเมลนะครับไปหาเขานะว่า ผมได้พยายามกู้คืนแล้วนะครับแต่ไม่สำเร็จนะครับ ถามข้อความนี้นะครับ ซึ่งผมก็ได้แนบรูปภาพบันทึกหน้าจอนะครับส่งไปด้วยนะครับ อ่าอันนี้ก็เป็นหน้าจอที่ผมแคปไว้นะครับ ตอบอีเมลนะครับกลับไปหาเขานะครับพร้อมกับ หน้าจอนะครับที่บันทึกนะครับความพยายามในการกู้คืนบัญชีของผมนะครับ ให้เขานะครับเมื่อเราส่งอีเมลเสร็จนะครับ รอไม่นานนะครับ เก้านาฬิกา สี่สิบแปดนาทีนะครับเขาก็ตอบอีเมลกลับมาหาผมนะครับ เขาก็เขียนประมาณว่าสวัสดีนะครับคุณนะครับและก็ ขอบคุณที่แจ้งให้ทราบว่าเราไม่สามารถกู้คืนบัญชี Gmail ของเราที่โดนแฮ็กได้นะครับ ก็เขาก็ ปลอบใจเรานะครับว่าบัญชีของคุณมีความสำคัญมากนะครับแล้วก็ สร้างความกังวลนะครับซึ่ง เขาก็ได้ส่งเรื่องนะไปยังทีมงานที่เกี่ยวข้องนะครับ และก็ให้เรารอการติดต่อกลับโดยเร็วนะครับ เวลา สิบนาฬิกายี่สิบ เจ็ดนาทีนะอันนี้สำคัญมากเลยนะครับทุกคน ก็ รอ อีเมลนะครับจากเขานะครับซึ่ง สิบนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาทีนะครับเขาก็ ส่งลิงก์สำหรับการรีเซ็ตรหัสผ่านนะครับ อันนี้ถือว่าการทำงานของเรานะครับการพูดคุยกันนะครับที่ผ่านมาถือว่าสำเร็จนะครับ พอจะมองเห็นปลายทางนะครับว่าเราสามารถที่จะ เห็นนะครับเราสามารถที่จะกู้คืน บัญชี Gmail ของเราได้นะครับเมื่อได้อย่างนี้นะผมก็ รีบนะครับเข้าไปรีเซ็ตรหัสผ่านนะครับซึ่ง เขาก็ให้เวลาเรานะครับภายในเจ็ดวันนะครับ อ่าผมก็เข้าไปรีเซ็ตนะครับไปคลิกที่รีเซ็ตรหัสผ่านนะครับ หลังจากนั้นนะผมก็ได้เข้าไป เปลี่ยนรหัสผ่านนะครับ ทุกอย่างนะครับ เปลี่ยนทุกอย่างเลยนะครับ เปลี่ยนรหัสผ่านอีเมลสำรองนะครับ อลองเปลี่ยนรหัสผ่านนะครับแล้วก็ ลองรีเซ็ตข้อมูลนะครับบัญชี Gmail ซึ่งข้อสำคัญก็คือว่า เรานะครับอย่าเปลี่ยนรหัส ผ่านนะให้เหมือนเดิมนะครับ ก็ให้เปลี่ยนให้แตกต่างจากนี้ไปหลังจากนั้นนะผมก็เปลี่ยนทุกอย่างนะแล้วก็ตั้งค่าความปลอดภัย นะครับมีการสร้าง passkey มีการ อะไรครับเปลี่ยนอีเมลรหัสสำรองต่างๆนะเพื่อที่จะ ให้บัญชีนะสามารถกลับมา ใช้งานได้นะครับ ก็หลังจากนั้นนะครับผมก็ กลับมาล็อกอินอีกครั้งนะครับด้วยบัญชีที่โดนแฮ็กนะพร้อมกับ รหัสผ่านนะครับที่ผมได้ ทำการเปลี่ยนไปแล้วนะครับเปลี่ยนเป็นรหัสผ่านใหม่แล้วก็ ลองเข้านะครับ บัญชี Gmail นะครับคราวนี้ ก็ปรากฏว่า สามารถที่จะกู้คืนนะบัญชี Gmail เดิมกลับมาได้แล้วนะครับก็ ถือเป็นอันว่า เสร็จสิ้นนะครับในการ กู้คืนบัญชีนะครับ ซึ่งก็ใช้เวลาเกือบหกวันนะทุกคนก็ค่อนข้างจะซีเรียสนะค่อนข้างจะเครียดนะเพราะว่า บัญชีนี้นะครับก็เป็นบัญชีที่ผูกกับ อะไรครับช่อง youtube นะซึ่ง ได้ทำการเปิดสร้างรายได้เรียบร้อยแล้วนะแล้วก็ Google Drive นะครับที่ มีการเก็บและก็สำรองข้อมูลนะครับจำนวนมากซึ่งผมเสียดายมากตรงนี้นะครับก็ สุดท้ายก็อัลฮัมดุลิลละห์นะครับก็ได้คืนนะครับแล้วก็ เมื่อเราเข้านะครับไปยัง Google Drive นะก็ลองดูนะครับ ลองสำรวจนะไฟล์ นะครับที่แปลกๆนะครับเราก็ไปลบได้นะเผื่อว่า เขาอาจจะแอบแฝงนะแอบฝังโปรแกรม หรือว่าข้อมูลอะไรต่างๆไว้นะอันนี้ก็ นะครับก็ต้องไปเข้าไปลบนะครับเข้าไปแก้ไขนะครับแล้วก็ สิ่งที่ผมเจอนะในช่อง YouTube ของผมนะนั่นก็คือ เขาได้อะไรครับ เขาได้เพิ่มวิดีโอนะครับที่เกี่ยวกับ เกมอะไรต่างๆเข้าไปนะครับซึ่ง ซึ่งผมก็ไปลบออกเรียบร้อยนะครับก็ ยังโชคดีนะครับที่เขา ยังไม่สามารถ ยังไม่นำ นะครับบัญชีของผมไปใช้ในทางที่ไม่ดีนะครับไป ลบคลิปลบอะไรลบข้อมูลอะไรเงี้ยซึ่งข้อมูลก็ยังอยู่นะก็ยังโชคดี นะครับก็คือทุกครั้งนะครับที่ทำการกู้คืนก็ได้แต่ภาวนานะครับว่า แฮกเกอร์เนี่ยจะไม่ นำข้อมูลบัญชีของเราไปใช้ในด้านที่ไม่ดีนะไปลบคลิป ลบข้อมูลของเรานะครับก็ ก็อยากจะแชร์นะครับ วิธีการกู้คืนบัญชี Gmail นะที่โดนแฮ็กนะครับของผมนะให้ เป็นวิทยาทานนะให้กับทุกคนนะครับซึ่ง ก็ขอบคุณทุกการรับชมนะครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ก็หวังว่านะคลิปนี้นะครับคงเป็น ประโยชน์นะครับซึ่งถ้าเกิดว่า มีข้อสงสัยอะไรยังไงนะครับก็ ยินดีนะครับที่จะแนะนำนะครับเพื่อที่จะ ให้ นะครับทุกคนนะครับได้บัญชีนะที่เรารักนะได้บัญชีที่ มีความสำคัญกับเรานะครับกลับคืนมานะครับก็ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ขอบคุณทุกการรับชมนะครับขอบคุณครับ